ตอนนี้เราอยู่กันที่ EmQuartier โซน EmJoy ค่ะ ก็คือวันนี้หวานพาเด็กๆกันมาที่โซน EmJoy เพื่อที่จะมาทดลองเรียนดนตรีที่โรงเรียนที่เปิดใหม่ชื่อว่า Mahidol Music Academy ค่ะ ซึ่งโรงเรียนนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าเขาเป็นโรงเรียนที่เฉพาะทางดนตรี คือใครก็ตามที่อยากจะเรียนดนตรีแบบเริ่มต้นอย่างถูกต้องจากอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากต่างประเทศ หรือว่าอยากจะเรียนเพื่อที่จะไปต่อยอดเป็นนักดนตรีระดับโลกต้องมาที่นี่เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวตามไปดูกันค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่ Mahidol Music Academy แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวตอนนี้คือคุณครูเนี่ยจะทยอยเข้ามาโชว์ให้เด็กๆดูว่าฟลุตเป็นยังไง กีตาร์เป็นยังไง แซกโซโฟนเป็นยังไง แล้วที่สำคัญในวันนี้คือป๊าป๊าค่ะ อยากลองเรียนกีตาร์ ความฝันของพ่อคืออยากเล่นกีตาร์เป็น เพราะฉะนั้นนะคะที่นี่นะคะจะเป็นการเริ่มต้นเรียนดนตรีอย่างถูกวิธีของป๊าป๊าค่ะ เดี๋ยวไปดูกันข้างในว่าพีต้าจะ joy กับเครื่องมืออันไหนบ้าง แล้วเพตันจะชอบอันไหนบ้าง หวานขอเดาไว้ก่อนเลยว่าพีต้าเนี่ยไวโอลินน่าจะแบบพอจะสนใจ อย่างน้องตั้นเนี่ยค่ะหวานคิดว่าเขาน่าจะสนใจกีตาร์ เพราะว่าเขาเคยพูดมานานแล้วว่าเขาอยากเล่นอูคูเลเล่ แต่ว่ากีตาร์ที่เนี่ยมันเป็นกีตาร์คลาสสิกนะคะ เพราะฉะนั้นสตาร์ทได้ที่สิบขวบ เพราะว่ากีตาร์คลาสสิกมันต้องเครื่องใหญ่หน่อย อ่ะไม่เป็นไร เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะว่าวันนี้เด็กๆจะชอบเครื่องไหนบ้าง ก็คือวันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะทยอยมาเล่นดนตรีให้เด็กฟัง ดูซิว่าใครชอบเครื่องมืออันไหนมากที่สุด อย่าเพิ่งบอกตอนนี้ เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวให้คุณครูมาทีละคนเลยค่ะ
อยากลองแซกโซโฟนครับ
โอเคครับ มาเลย มานั่งเลย
มามานั่งฟัง
แซกโซโฟนมันดูเหมือนยากนะ
มานั่งชม
นะ
ยากไหมอะถามพี่ถามคุณครู
มาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เลยคุณครูชื่ออะไร
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับก็ขอแนะนำตัวผมชื่อพิธีพลนะครับ พิเศษกุลนะครับ เป็นอาจารย์แซกโซโฟนที่ Mahidol Music Academy นะครับ คือแซกนี่จริงๆไม่ได้เป่ายากเลยฮะ เพราะว่าตัว mouthpiece กับตัวลิ้นตรงนี้นะครับ ก็คือสามารถเลือกเลือกปรับตามแรงลมของเราอะไรของน้องก็สนใจขึ้นมาก็อาจจะต้องไปเลือกเบอร์เบอร์บางลงอะไรอย่างเงี้ย
เอาลองเอาลองฟังลองฟังคุณครูก่อน
อ่า
สุดยอด
เย
ประมาณนี้
้
นะครับเป็นไง
ถือแบบนี้หนักเกิน
แบบนี้หนักเกิน
หนักเกินเหรอ
อ่าโอเคต้องอาจจะโตกว่านี้นิดนึงถึงจะมาลองเป่าได้นะฮะโอเคไหม แต่ว่าชอบไหมชอบเท่ไหมพี่เป่าพร้อมไหมครับเรียกพี่ได้ไหมฮะ
ได้
<laughs> พี่เป่าพร้อมไหมครับ
เพราะครับ
ใช่แต่ว่าเป็นเครื่องที่เป่าง่ายเพราะว่าที่จริงแซกโซโฟนแล้วอาจจะมีภาพว่าเป็นเครื่องที่เป่ายากใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วเป็นเครื่องตระกูลที่มีแรงดันอากาศน้อยที่สุดแล้วไม่ต้องใช้แรงเยอะเป่าออก
อืม
อ๋อ
เสียงง่ายมากเลย
ครับ
ขอบคุณคุณครูยัง
ครับ
ขอบคุณคุณครูก่อน
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับอ่าเดี๋ยวต่อไป
คุณครูจะมาทีละคนเหรอ
ใช่อ่ะทายซิเครื่องต่อไปจะเป็นอะไร
เขาจะได้รู้จัก
ฟรุต
จริงอ่ะรู้แล้วเหรอ
เห็นแล้ว
ลองเล่นเลยไหมเดี๋ยวครู
เอ้ยมันไม่ได้เป่าอย่างนั้น
เดี๋ยวครูเดี๋ยวครูสอนเลย
มันไม่ใช่คุย
มามามาเดี๋ยวครูสอนทางนี้ทางนี้
มันคือฟลุต
เดี๋ยวครูเอาอันนี้ออกให้ก่อนนะคะ
เฮ้ยมีเสียง
เอออย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
โอ้ อุ้ยเก่งจังเลย Let's try let's try Okay smile bro yes bro harder yes
เหมือนกับผิวปากใช่ไหม
yeah ใช่ค่ะใช่ลองผิวปากดู Yeah เก่งมาก เป็นไง
ว้า
เป็นไง
ครับ
ว
สุดยอด
เย้
อย่างที่บอกนะคะว่าสถาบันของเราเหมาะกับทุกเพศทุกวัยไม่จำกัดอายุเรียนได้ตั้งแต่ลูกยันคุณพ่อยันคุณแม่แล้วที่สำคัญคือหลักสูตรทุกหลักสูตรเนี่ยเขาออกแบบมาให้จำเพาะเจาะจงสำหรับแต่ละคน
ขอแรงก่อนนิดนึง
เดี๋ยวโรงเรียน
อันนี้มันริมฝีปากข้างบนมัน cover เลยเป่าไม่ค่อยออกเดี๋ยว
โอ้ยออกแล้ว
ขอแรงก่อนนะ
โอ้เหนื่อย
กัน
เฮ้ยมันยากนะเนี่ยขอบคุณคุณครูค่ะ
เออมัน เออมันยากมากเลยอะ
ค่ะ
จริงต้องฝึกนานแค่ไหนคะ
ก็ประมาณสักสองสามอาทิตย์ก็จะเริ่มเป่าได้แล้วเพราะมันต้องใช้ลมในการเป่าให้มันแรงขึ้นนิดนึง
เราก็จะแข็งแรงด้วยเนาะขอบคุณครับพี่ยักษ์
ขอบขอบคุณครับ
ขอบคุณขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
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 อันนี้ชื่อ
พีต้าเพตัน
กีตาร์เพตันคุณพ่ออยากเล่นกีตาร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
ตามความฝันค่ะ
ตามความฝันสมัยเด็กแต่ว่าแต่ว่านิ้วสั้น
อ่า เล่นได้เล่น
ถามเผื่อเด็กๆถ้าแบบสมมติว่าอยากจะเรียนกีตาร์เนี่ยนิ้วสั้นนิ้วยาวอะไรเงี้ยเกี่ยวไหม
สมมติถ้าโตขึ้นมาแล้วในระดับหนึ่งเช่นอายุแบบสิบ สิบสองอะไรเงี้ยก็จะพอได้แล้วแต่ถ้าเด็กกว่านั้นก็อาจจะมีกีตาร์ที่มันเป็นไซส์เล็กลงมาก็มีครับเดี๋ยววันนี้ลองเล่นเพลงเพราะๆให้ฟังเนาะ
อ่าอ่า
อ่าลองดู
รู้สึกเหมือนมีเสียงเปียโนด้วยอ่ะ
เสียงเหมือนเปียโนใช่ไหม
เก๋ม
พอไหม
ใช่ไหม
ากเล่นกีตาร์อยู่บอกว่าได้ยินรู้สึกเหมือนเสียงเปียโนด้วย
พอมากเลยครับ
คุณพ่ออยากลองเรียนไหมฮะ
เออลองไหมคะ
เล่นนิดนึง
ได้ครับมา
มา
ลองเล่นนิดนึง
ครับ
เทผู้ชายควรจะเล่นกีตาร์เป็นจริงๆอ่ะเชิญเชิญค่ะเชิญ
ใช่ใช่เป็นปมเหมือนกันนะเล่นไม่เป็น มันเป็นปมเล่นกีตาร์ไม่เป็นครับ
เขาเล่นสิบสามสิบสี่คุณเล่นตอนสามสิบห้าพอดี
ไม่เป็นไร
เออต่างกันแค่ยี่สิบปีเท่านั้น
แปดสิบก็เก่งละ
แต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่า
อ๋อทำไมเสียงเหมือนกีตาร์เลยอ่ะ
มันเป็นสิ่งที่ควรมีติดตัวลูก คือมีลูกอะรู้สึกว่ายังไงก็ต้องบังคับให้เล่นดนตรีเป็นหนึ่งอย่าง นี่
เฮ้ยอื้อหือ
ได้ปะ
คุณแม่โชว์สักเพลงได้ไหมคะ
เฮ้ยเล่นไม่เป็นไง
ทำไมเสียงเดียวเลยแม่
อะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย อ่ะตบมือเย้
ขอบคุณที่ช่วยคุณครูนะคะ
จบไปแล้วค่ะกับสี่เครื่องมือนะคะซึ่งตอนแรกเนี่ยเด็กๆก็เหมือนแบบตอนแรกคิดว่าจะไม่จอยแต่ปรากฏเข้าไปข้างในคือคุณพิธาลองเล่นทุกชนิดแล้วก็ต้องบอกเลยว่าคุณครูผู้ทรงคุณวุฒิของเราเนี่ยน่ารักมากคือเขาให้ความเป็นกันเองกับเด็กๆแล้วก็แบบใจเย็นมากให้ความรู้สึกเหมือนเป็นพี่กำลังสอนน้องแต่ว่าพี่ที่สอนเนี่ยค่ะเขาจบจากต่างประเทศนะคะเขาไม่ดีกรีเขาเป็นอาจารย์แล้วจบมาเฉพาะทางสำหรับสอนดนตรีโดยเฉพาะค่ะแล้วตอนนี้นะคะเดี๋ยวเรามาถามสถาบันกันว่าตัว Mahidol Music Academy เนี่ยเหมาะสำหรับใครบ้าง ต้องเล่าประสบการณ์ตรงก่อนว่าคือเรารู้สึกว่ามันให้ความรู้สึกไม่เหมือนกับโรงเรียนดนตรีทั่วไปเรารู้สึกว่าคุณครูที่มาสอนเหมือนกับเขาจะ
อาค่ะ
customize แบบสำหรับเราโดยเฉพาะแล้วก็มีการเรียนแบบ private โดยเฉพาะว่าเราอยากรู้ว่า
ใช่แล้วค่ะ ใช่
โรงเรียนของเราเนี่ยเหมาะสำหรับใครบ้างคะ
ค่ะจริงๆอะค่ะก็ศูนย์การเรียนรู้ของเราเนี่ยค่ะก็จะเป็นศูนย์การศึกษาดนตรีสำหรับบุคคลทั่วไปซึ่งเราเปิดรับตั้งแต่เด็กเนี่ยค่ะจนถึงคนที่เกษียณแล้วใจรักในดนตรีแล้วก็อยากรู้ในการเริ่มต้นดนตรีที่ถูกต้องอย่างเงี้ยค่ะเราก็รับสอนหมดเลย
แล้วก็สำหรับใครนะคะที่อยากทดลองเรียนเนี่ยก็สามารถติดต่อมาทางสถาบันแล้วก็สามารถ booking เพื่อที่จองเวลาที่จะมาทดลองเรียนได้เลยและที่พิเศษก็คือเขากำลังมีโปรโมชั่นนะคะตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ถ้าสมัครเรียนคอร์สเนี่ยลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยอย่าพลาดนะคะ โอเคค่ะถ้างั้นวันนี้แบบก็ขอบคุณทางสถาบันมากๆนะคะที่ให้โอกาสพีต้าเพตันแบบได้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆที่ได้แบบมาเรียน exclusive ขนาดนี้แล้วก็ปาปาก็ได้สานฝันขอบคุณมากค่ะแล้วก็สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ปกครองทุกๆคนที่กำลังมองหาโรงเรียนดนตรีให้ลูกๆนะคะไปแล้วค่ะบ๊ายบาย
โอเค